ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่อยู่กับช่างหยองเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกผู้ชมมาดู ช่องปรับอากาศช่องแอร์ช่องแอร์ จะเลือก อากาศข้างนอก เข้ามาในห้องโดยสาร หรือเราจะเอาอากาศอยู่ในห้องโดยสารวน เข้าไปในระบบแอร์ ตัวนี้ เขาจะปรับไม่ได้ถ้ามีกลิ่นเวลาขับรถตามหลังคนอื่นเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นควันกลิ่นอะไร หรือว่าขับรถผ่านคลองที่เหม็นๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีกลิ่นกระทบเข้ามาเนาะ วันนี้ผมจะพามาดูไอ้ตัวนี้ว่า มันมีวิธีแก้ยังไงแก้ไขยังไง ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องถอดคอนโซลตรงนี้ออก ตรงนี้เรายังไม่ต้องเปิดนะ เรายังไม่ต้องเปิดตรงนี้ ให้เราใช้ไขควงแฉกตรงนี้ นี่ครับ ก็จะมีรูตรงนี้ ไขควงแฉก2ตัวข้างล่างลองส่องดูครับ เห็นไหมนี่ครับ2ตัว เนาะ ลองดูครับ เอ๊ะ สกรูหกเหลี่ยมตรงนี้ไม่ใช่ดิหัวแฉกตรงนี้ ใช้ไขควงแฉกคลาย2ตัวตรงนี้ออก เราก็จะสามารถถอดออกได้ พอเราถอดออกมาแล้ว เราจะเจอตรงนี้ นี่ครับ นี่ ไอ้กระเดื่องตัวนี้คือกระเดื่องปิดเปิด ฝา บานพับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ มันจะเป็นกระเดื่องปิดเปิดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปิดเปิดอากาศจากข้างนอก เห็นไหม ถ้าเราใช้เป็นนานๆ เราใช้ไปนานๆนี่ครับปิดเปิดบ่อยๆไอ้เจ้าตัวนี้เขาจะลูดเข้าไป นี่ เดี๋ยวผม วิธีถอดนะให้อ้าตรงนี้ออก อ้าตรงนี้ออก แล้วก็ดึงออกนี่คอรอยเดิมก่อนที่ผมจะแก้มันจะอยู่ตรงนี้ก็จะยื่นเข้ามาข้างใน เวลาปิดปุ๊บก็จะไม่สนิท ปิดฝาหน้าจะไม่สนิทวิธีแก้ให้เราดึงตัวนี้ออกครับ ดันตัวนี้ออกปุ๊บแล้วก็ดึงออกมา แล้วก็โยกขึ้นมาให้มัน สูงๆหน่อย ถ้าเรา ดึงเยอะเกินไป เวลาเราเอาอากาศจากข้างนอก เขาก็จะปิดตรงนี้ไม่สนิทมันก็จะใช้ทั้งสองทางทั้งอากาศข้างนอกใน ถ้าเราเอาลงไปลึกไป อากาศข้างนอกก็จะปิดไม่สนิทเวลา รถวิ่งผ่านควันวิ่งผ่าน บ่อเหม็นๆอย่างเงี้ยหรือวิ่งตามรถ10 ล้ออย่างเงี้ยควันก็จะเข้ามาในห้องโดยสาร เนาะ ก็เราก็หาตำแหน่ง ลองตั้งดูลองปรับดู เราดันออกดึงออกปุ๊บดึงออกเสร็จแล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิม พอกดเข้ามาแล้วปุ๊บค่อยดัน ไอ้ ปลอกยางตัวนี้เข้า ดันเข้ามาปุ๊บอย่างเงี้ยล็อกอยู่ครับ แล้วเราก็มาเทสนี่ครับ ตอนนี้ตอนทำกลางคืนเนาะก็จะมองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ นี่ตัวนี้ อันนี้คือเอาอากาศจากข้างนอก เราก็จะเปิดตรงนี้ ถ้าเราปิดเราก็จะหันมาตรงนี้ปึ๊บโยกมาตัวนี้ ลองโยกดูครับตึ๊บตึ๊บ ของผมตั้งเยอะเกินไป ก็ตั้งเยอะๆเลยครับ นี่เราจะได้โยก นี่เราก็จะได้โยกดันปิดให้สนิทปิดให้แน่น เห็นไหมครับ เวลาโยกแรงเขาก็จะรูดลงเอง ทางที่ดีเราไม่ต้องไปโยกบ่อยครับ พอเราโยกบ่อยปุ๊บเขาจะปิดไม่สนิท ครับ ก็ประมาณนี้ครับง่ายๆครับทำเองได้บายช่างหยองครับผม